สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วเล่มที่21ตอนที่39พวกชูนะแตกต่างจากพวกดีโนที่ยังคงดื้อดึงอยู่เบื้องหลังพวกชูนะรีบอพยพออกมาจากห้องควบคุมอย่างรวดเร็วโดยมีเบเลต้าที่แบกร่างของเกลโดอยู่ส่วนชูนะและคุมาระนั้นคอยประคองช่วยเหลือทั้งสองคนในการต่อสู้ระดับนั้นไม่มีอะไรที่ชูนะและพวกพ้องของเธอจะทำได้เลยหากพวกเธอต้องตายแล้วฟื้นซ้ำๆมีแต่จะเพิ่มภาระให้ลามิลิสโดยใช่เหตุชูนะเข้าใจดีว่าตนเองไม่ใช่สายต่อสู้การอยู่ตรงนั้นมีแต่จะเป็นตัวถ่วงจึงเลือกที่จะหลีกทางให้ขนาดเกลโดยังบาดเจ็บสาหัสแล้วชูนะกับคุมาระจะไปเหลืออะไร ยินดีต้อนรับกลับนะลามิลิสกล่าวต้อนรับพวกชูนะเช่นนั้นชูนะก็โค้งคำนับให้กับลามิลิสแล้วบอกว่ากลับมาแล้วค่ะเธอเริ่มรักษาอาการของเกลโดในทันทีก่อนจะเงยหน้ามองจอภาพขนาดใหญ่แล้วในวินาทีนั้นเธอก็ถึงกับต้องตกตะลึงในความรุนแรงของสถานการณ์ที่ปรากฏอยู่หากไม่ใช่เพราะท่านเดียโบพวกเราคงถูกกวาดล้างไปหมดแล้วกระมังคะชูนะเอ่ยความรู้สึกจากใจจริงเช่นนั้นลามิลิสเองก็เห็นด้วยเธอบอกว่านั่นสินะเบนิมารุกล่าวเสริมว่าข้าเองก็ปฏิเสธไม่ได้เลยเขาพยักหน้าเห็นพ้องกับคำพูดของชูนะเช่นนั้นเบเลสตาเองก็จับจ้องไปยังจอภาพขนาดใหญ่ด้วยความทึ่งสุดยอดเลยจริงๆครับท่านเดียโบเบเลสตากล่าวเช่นนั้นแม้แต่เบเลสตาที่กำลังทึ่งในความสามารถนั้นก็รู้ดีว่าตนคงทนรับการโจมตีและการป้องกันแบบนั้นไม่ได้แม้แต่เพียงไม่กี่วินาทีเบเลสตาสารภาพว่าพูดตามตรงนะครับผมไม่เข้าใจเลยว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นพอเบเลสตากล่าวเช่นนั้นคาลิสก็อธิบายเพื่อตอบคำถามของเขาว่าผู้ต่อสู้ทั้งสองฝ่ายนั้นไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายใหญ่โตอะไรเลยในการต่อสู้ที่เข้มข้นถึงขีดสุดนี้แม้คู่ต่อสู้จะมีช่องว่างพวกเขาก็ยังคงต่อสู้ในลักษณะที่ไม่สิ้นเปลืองพละกำลังมองเผินๆอาจจะดูเรียบง่ายแต่ทั้งคู่ต่างก็มีทักษะที่สูงส่งอย่างน่าเหลือเชื่อคาลิสอธิบายออกมาเช่นนั้นกาบิลุจึงสารภาพออกมาอีกว่า ข้าทำไม่ได้หรอกนะแบบนั้นต่อให้ใช้สัญชาตญาณก็ไม่มีทางชนะได้ด้วยตัวเพียงคนเดียวแน่นอนกอบตาเองก็ปลอบใจแม้จะไม่น่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ว่าไม่ต้องห่วงหน้ากาบิรุข้าเองก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละกอบตะกล่าวเช่นนั้นกาบิรุไม่ได้ใส่ใจกับคำปลอบใจที่ไม่ช่วยอะไรนั้นเลยมันเปล่าประโยชน์ที่จะเป็นกังวลเพราะตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของการชนะหรือไม่ชนะอีกต่อไปแล้วกอบตะและลันกาก็มองตามการเคลื่อนไหวของเดียโบและคู่ต่อสู้ไม่ทันเช่นเดียวกันในกรณีของลันกาประสาทรับกลิ่นของเขาเฉียบคมเขาสามารถติดตามการเคลื่อนไหวได้ก็จริงแต่ไม่ใช่ด้วยความเร็วระดับนี้มันไม่ใช่การต่อสู้อีกต่อไปแล้วพวกเขาคงถูกฆ่าทิ้งแม้จะเข้าไปช่วยสนับสนุนก็ตามเช่นเดียวกับคุมาระไม่มีอะไรที่คุมาระจะทำได้ในเมื่อขนาดลันก้ายังตามไม่ทันเธอคงถูกสังหารก่อนที่จะเข้าใจด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นมันคือการต่อสู้ในโลกที่ตัดขาดจากความเป็นจริงโดยสิ้นเชิงข้าทิ้งคุณอาปิโตะไว้ข้างหลังชูนะคร่ำครวญเช่นนั้นอย่าเป็นกังวลไปเลยเซลานุสมันต้องการตัวนางกับเซกิออนอยู่แล้วทำแบบนั้นถูกต้องแล้วละเบนิมารุปลอบโยนชูนะเช่นนั้นชูนะเองก็บอกว่าเข้าใจแล้วค่ะที่จริงแล้วดิฉันก็รู้สึกแย่อยู่เหมือนกันแต่การที่ท่านลามิลิสตั้งจุดเกิดใหม่ของอาปิโตะจังกับเซกิออนไว้ที่คุกใต้ดินเขาวงกตน่ะก็ดีกว่าจะทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อนไปด้วยสินะคะชูนะยอมรับในความจำเป็นนั้นเช่นนั้นเบนิมารุจึงกล่าวสรุปว่าอย่างไรก็ตามข้าไม่คิดว่ากำไลคืนชีพจะได้ทำงานหรอกนะเบนิมารุพูดเช่นนั้นเบนิมารุเองก็คิดเช่นเดียวกันกับดีโนหากเซลานุสจะสังหารอาปิโตะหรือเซกิออนมันคงจะลงมือหลังจากที่พาตัวพวกเขาออกไปจากเขาวงกตแล้วถ้าเป็นเช่นนั้นการตั้งจุดเกิดใหม่ก็คงไม่มีความหมายเขาเพียงตั้งไว้เผื่อในกรณีที่อาปิโตะหรือเซกิออนอาจจะใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่ออาจดูเหมือนใจดำแต่ก็เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากสำหรับลามิลิสต่างจากท่านริมุรุเบนิมารุและลามิลิสไม่สามารถสร้างปาฏิหาริย์เพื่อช่วยเหลือทุกคนได้อย่างง่ายดายพวกเขาเชื่อมั่นในชัยชนะของเดียโบได้เท่านั้นในตอนนี้แต่แล้ว เจ้ามันก็แค่ตัวตนชั้นต่ำที่ทำได้เพียงเล่นลูกไม้เล็กๆน้อยๆเจ้านายของแกมันเป็นแค่สลามกระจอกกระจอกตัวหนึ่งเท่านั้นแหละเมื่อสิ้นเสียงของเซลาโนสที่ดังก้องเข้ามาในห้องควบคุมเช่นนั้นราวกับว่าเวลาในห้องควบคุมหยุดลงทุกคนต่างหยุดนิ่งไปชั่วขณะมันถึงกับยอมเสียจังหวะการต่อสู้เพื่อยั่วยุเดียโบโดยเฉพาะเช่นนั้นเมื่อได้ยินใครบางคนก็อุทานออกมาว่าเอ๊ะเบาๆมันเป็นคำพูดของลามิลิสหรือไม่ก็เป็นคำพูดของเทรดนี่คำพูดนั้นมันเป็นสิ่งต้องห้ามโว้ย เบนิมารุถึงกับร้องคำรามออกมาพร้อมกับทุบหมัดลงบนโต๊ะจนแหลกละเอียดขอโทษนะโต๊ะนั่นน่ะมันแพงมากเลยนะเสียงของลามิลิสแผ่วเบาท้ายประโยคที่เธอพูดเธอดูจะทั้งทึ่งและหวั่นไหวในความเกรี้ยวกราดนั้นของเบนิมารุบรรยากาศภายในห้องควบคุมพลันอบอวลไปด้วยจิตสังหารอันเข้มข้นแม้ว่าเบนิมารุและคนอื่นๆจะไม่ได้อยู่ในห้องนั้นแล้วก็ตามแต่เหล่าผู้คนที่อยู่เบื้องหลังซึ่งถูกคุกคามยังคงส่งความโกรธแค้นออกมาจากออร่ารอบๆตัวอยู่ความโกรธความเดือดดาลที่แผดเผาทุกอนูในร่างกายได้ฉุดกระชากเซกิออนให้กลับมาจากปากเหวแห่งความตายนั้นเช่นเดียวกันมันเป็นเรื่องบังเอิญหรือโชคชะตาที่กำหนดไว้แล้วกันแน่คำพูดพล่อยๆเพียงคำเดียวของเซรานุสได้พลิกผันกระแสแห่งโชคชะตาไปโดยสิ้นเชิงอ๋อดีโน่ดูเหมือนข้าจะอยู่ในความดูแลของเจ้าสินะเซกิออนลุกขึ้นยืนอย่างสบายๆและพูดเช่นนั้นราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเฮ้เฮ้อย่าทำอะไรบุมบามสิดีโน่กล่าวพิโกและกาเซียเองก็บอกว่าใช่แล้วค่ะเจ้ายังไม่หายดีเลยนะทั้งสองรีบห้ามปรามแต่เซกิออนกลับไม่พยักหน้ารับเขาหันสายตาไปยังจอมอสูรแมลงเซรานุสด้วยแววตามุ่งมั่นที่จะบรรลุภารกิจของตนให้จงได้ขนาดเดียโบยังตกอยู่ในสภาพนั้นข้าว่ามันคงหนักหนาสาหัสแม้แต่สำหรับเจ้าเลยนะดีโน่เอ่ยกับเซกิออนเช่นนั้นแต่เซกิออนแค่ยิ้มบางๆตอบกลับไปแล้วบอกว่าฝากดูแลอาปิโตะด้วยเขากล่าวเช่นนั้นพลางผลักดีโน่ไปข้างหน้าเบาๆเจ้าจะชนะได้แน่งั้นเหรอเซกิออนดีโน่กล่าวถามเซกิออนก็ตอบว่าแน่นอนอยู่แล้วคำตอบของเขานั้นแน่วแน่มันเป็นคำตอบที่ทำให้ดีโน่ถึงกับหัวเราะออกมาไม่ใช่แค่ดีโน่ที่คิดว่ามันยากแต่เขาคิดจริงๆว่าไม่มีทางที่เซกิออนจะชนะได้เลยทว่าเซกิออนกลับประกาศก้องว่าข้าจะชนะราวกับเป็นเรื่องธรรมดาสามัญดีโน่รู้สึกขบขันกับความมั่นใจที่ดูน่าหัวเราะของเซกิออนเขาจึงยื่นดาบใหญ่ในมือให้กับเซกิออนอย่างไม่ได้ใส่ใจนักนั่นคือดาบใหญ่ระดับ god คู่ใจของดีโน่ชื่อของมันก็คือโฮกะเอาไปสิแค่ฆ่ามันซะแล้วปล่อยให้ข้าได้ใช้ชีวิตสบายๆต่อไปดีโน่กล่าวออกไปเช่นนั้นแม้จะได้ยินเสียงแว่วๆดังมาจากข้างหลังว่าแกไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ใช่เหรอแต่ดีโน่ก็ทำเป็นไม่สนใจโดยสิ้นเชิงเซกิออนพยักหน้ารับเบาๆแล้วรับดาบใหญ่โฮกะเอาไว้ก่อนจะบอกว่าข้ารับไว้แล้วเขารับมันไว้ด้วยมือเดียวแล้วสะพายมันไว้บนหลังทันใดนั้นโฮกะก็ส่องแสงเจิดจ้าเมื่อแสงสว่างจางลงไป ปีกคู่หนึ่งที่ส่องประกายก็ปรากฏขึ้นบนหลังของเซกิออน มันคือรูปลักษณ์ใหม่ของโฮกะที่หลอมรวมเข้ากับเซกิออนแล้ว นั่นคือช่วงเวลาที่พลังใหม่ของเซกิออน คุสึฮะได้ถือกำเนิดขึ้น เมื่อเห็นดังนั้นดีโน่ก็เอ่ยขึ้นว่า ดูเหมือนว่าคุสึฮะจะยอมรับเจ้าเป็นเจ้านายอย่างง่ายดายเลยนะ ข้าไม่ยักจะถูกยอมรับให้เป็นนายเลยสักครั้งทั้งๆที่เป็นเจ้าของมันแท้ๆ ดีโน่ได้แต่บ่นอุบอิบคนเดียวเช่นนั้น เซกิออนไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดนั้นมากมาย เขายังคงมุ่งหน้าไปยังสมรภูมิต่อไป แล้วก็จบการสรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วนะครับ หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วย สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย